Galaxy AI กับ Apple Intelligence AI ของใครทำอะไรได้บ้าง ต่างกันตรงไหน อันไหนดีกว่า แล้วใครเหมาะกับ เอ ไอ ตัวไหน ในคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ฟัง ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลย สวัสดีชาว UNCOMMON ทุกคนนะครับ อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่ายุคนี้เป็นยุคที่ เอ ไอ นั้นเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราขึ้นเรื่อยๆ โดยปัจจุบันมี สอง เจ้าที่แข่งขันกันเรื่อง เอ ไอ อย่างดุเดือด คือ Galaxy AI ที่อยู่ใน Samsung Galaxy และ Apple Intelligence ที่อยู่ใน iPhone แล้ว สอง เอ ไอ นี้จะต่างกันยังไงบ้าง ไปรับฟังกันเลยครับ อย่างแรกเลยเรามาดูว่า Galaxy AI ทำอะไรได้บ้าง ซึ่ง Galaxy AI นำเสนอฟีเจอร์มากมายที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และเพิ่มประสบการณ์ของผู้ใช้ โดยโดดเด่นในด้านความสามารถในการใช้แปลแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสื่อสารข้ามอุปสรรคด้านภาษาได้ระหว่างการโทรศัพท์ รวมถึงยังมีเครื่องมือในการแก้ไขภาพขั้นสูง มี Circle to Search ที่เป็นนวัตกรรม ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้สามารถค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งใดก็ตามบนหน้าจอได้ โดยการวงกลมสิ่งนั้นๆ และยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมาย ให้ผู้ใช้เนี่ยได้ลองเล่นกันอีกด้วย และ Apple Intelligence ล่ะทำอะไรได้บ้าง Apple Intelligence นั้นมุ่งเน้นในการสร้างประสบการณ์ เอ ไอ ที่เป็นส่วนตัวและบูรณาการมากขึ้น ใช้ประโยชน์จากการประมวลผลอุปกรณ์เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ ในขณะที่ให้คุณสมบัติที่ซับซ้อน เช่น Gen Emoji ซึ่งจะช่วยให้สามารถสร้าง Emoji ที่กำหนดเองได้ นอกจากนี้ Apple Intelligence ยังโดดเด่นในด้านการผสมผสานกับโมเดล เอ ไอ ของบริษัทอื่นๆ และขยายความสามารถนอกเหนือจากฟีเจอร์ในตัวเอง แล้ว Galaxy AI หรือ Apple Intelligence อันไหนจะดีกว่ากัน ทั้งระบบของ Galaxy และ Apple นั้นต่างมีระบบสร้างและแก้ไขข้อความที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ช่วยให้ผู้ใช้สร้างข้อความอีเมล และเอกสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตามทั้งสองระบบนี้มีความแตกต่างกันในแนวทางการใช้งานและการประมวลผลของอุปกรณ์ ซึ่ง Galaxy AI นั้นสามารถใช้งานได้หลายอุปกรณ์รวมไปถึงรุ่นเก่าด้วย ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่า แต่ Apple Intelligence แม้จะมีข้อจำกัดในด้านความเข้ากันได้ของอุปกรณ์ แต่ก็เน้นการประมวลผลบนอุปกรณ์เพื่อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น การเลือกใช้ระบบ เอ ไอ เหล่านี้ขึ้นอยู่กับความชอบของผู้ใช้ ทั้ง Galaxy AI และ Apple Intelligence แสดงถึงความก้าวหน้าครั้งสำคัญในเทคโนโลยี เอ ไอ บนสมาร์ทโฟน โดยแต่ละอย่างมีจุดแข็งและข้อเสนอที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วสมาร์ทโฟน เอ ไอ รุ่นไหนเหมาะกับคุณมากที่สุด ซึ่ง เอ ไอ ของบนสมาร์ทโฟนนั้นจะเป็นปัจจัยสิ่งสำคัญในการตัดสินใจระหว่าง iPhone กับ Samsung เมื่อต้องเลือกระหว่าง Galaxy AI และ Apple Intelligence ดังนั้นควรพิจารณาลำดับความสำคัญและกรณีการใช้งาน หากความเป็นส่วนตัวเป็นสิ่งที่คุณกังวลเป็นอันดับแรก Apple Intelligence อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า หากคุณต้องการฟีเจอร์ เอ ไอ บนอุปกรณ์ที่หลากหลายยิ่งขึ้น รวมถึงรุ่นเก่าด้วย Galaxy AI นั้นก็อาจจะเข้าถึงได้ง่ายกว่านั่นเอง งั้นเรามาสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับ Galaxy AI และ Apple Intelligence กันครับ Galaxy AI นั้นมุ่งเน้นไปที่ประสิทธิภาพการทำงาน ในขณะที่ Apple Intelligence นั้นมุ่งเน้นไปที่ประสบการณ์เฉพาะบุคคล ซึ่ง Apple ให้ความสำคัญกับการประมวลผลบนอุปกรณ์ ในขณะที่ Samsung สร้างความสมดุลระหว่างฟีเจอร์บนอุปกรณ์และบนคลาวด์ โดย Galaxy AI นั้นมีให้ใช้ได้หลายอุปกรณ์หลายชนิดมากขึ้น รวมถึงรุ่นเก่าๆด้วย ส่วน Apple Intelligence นั้นมีให้ใช้เฉพาะบน iPhone รุ่นใหม่เท่านั้น โดย Samsung กับ Apple นั้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวเป็นหลัก ซึ่งตรงนี้เนี่ย Apple จะมีข้อได้เปรียบเล็กน้อยนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามปัจจุบัน Apple Intelligence ก็อาจจะยังสู้ Galaxy AI ไม่ได้ คงต้องรอให้ Apple พัฒนาฟีเจอร์และพัฒนา Apple Intelligence ให้ดีขึ้นมากกว่านี้ ซึ่งถ้า Apple พัฒนาจุดนี้ได้ อนาคตอาจจะสู้ Galaxy AI ได้ก็เป็นได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบระหว่าง Galaxy AI และ Apple Intelligence หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลให้กับคนที่กำลังจะเลือกซื้อสมาร์ทโฟนที่มี AI ได้ถูกใจกับการใช้งานของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฉะนั้นเลือกมือถือที่เหมาะกับการใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ